รักลูกอย่าขู่ลูกนะคะ วันก่อนมีคุณยายท่านหนึ่งพาหลานมาหาหมอนี่แหละนะคะแล้วในห้องหมอก็จะมีเจ้าจระเข้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็หมอเด็กก็ร้องไห้เยอะมากเลยคุณยายก็บอกว่าอย่าร้องนะลูกเดี๋ยวจระเข้มากัดเด็กก็เงียบเลยแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าเราขู่ลูกแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรการขู่เด็กอะค่ะมันเป็นการกระตุ้นสมองในส่วนของความกลัวซึ่งมันเป็นสมองของส่วนอารมณ์นะถ้าสมองส่วนนี้ถูกกระตุ้นสมองส่วนความคิดจะถูกปิดเลยเขาจะไม่ได้ใช้ความคิดเขาจะไม่ได้ใช้กระบวนการของสมองในการจัดการกับอารมณ์นั้นแล้วเด็กที่ถูกขู่บ่อยๆเนี่ยเขาจะเติบโตมาสองแบบนะคะหนึ่งก็คือจะกลายเป็นคนขี้กลัวไปเลยไม่กล้าตัดสินใจเองอะไรก็กลัวคนนู้นว่าอะไรก็กลัวผิดกลัวนู่นกลัวนี่ไปตลอดติดนิสัยนี้ไปจนโตได้นะคะแบบที่สองคือเด็กบางคนก็อาจจะต่อต้านไปเลยเพราะว่าพอโตขึ้นเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาถูกขู่มาตลอดอ่ะมันไม่เป็นความจริงถ้าเราไม่ขู่ทำอะไรได้บ้างกับเด็กเล็กเนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์ได้ค่ะว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กกลัวหมอเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะหมอเด็กอย่างเราเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ที่บ้านเนี่ยก็คงต้องช่วยกันพูดถึงเรื่องของการมาตรวจหาหมอเนี่ยในแง่ของสิ่งดีๆเช่นมาหาคุณหมอคุณหมอใจดีนะคุณหมอมีสติกเกอร์แจกด้วยนะแล้วก็มาเล่นของเล่นที่คลินิกแล้วเราก็กลับบ้านกันทำให้เด็กๆเนี่ยลดความกลัวลงนะคะไม่ใช่เอาหมอไปขู่เด็กอีกดื้อเหรอเดี๋ยวหมอฉีดยาเลยนะอะไรเงี้ยก็ยิ่งกลัวกันไปใหญ่นะคะนะหรือถ้าในบางสถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่แบบน่ากลัวจริงๆเราก็บอกเด็กไว้ก่อนแล้วประเมินสถานการณ์ว่าถ้ามันไม่ร้ายแรงนะคะลองให้เขาได้ลองสิ่งนั้นเช่นถ้ามันเป็นน้ำร้อนแต่มันร้อนไม่มากแบบที่เราจับได้แล้วเรารู้สึกร้อนให้เขาจับดูเลยนะคะแล้วเขาก็จะรู้เองว่าอันนี้มันร้อนต่อไปเขาก็จะไม่จับแล้วเพื่อเราต้องการให้สมองส่วนความคิดนะทั้งความคิดตัดสินใจความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ในวัยเด็กค่ะ